สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ ศึกษาภัณฑ์ สกสค รายได้พุ่ง เตรียมพลิกโฉมใหม่ เปิดตัวคาเฟ่บอร์ดเกมแหล่งเรียนรู้สำหรับเด็กและเยาวชนค่ะ ดร.พีรพันธ์เหมรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการสกสคได้กล่าวว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การค้าของสกสคมีรายได้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท ซึ่งสูงกว่ารายจ่ายถึง สองร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท เมื่อเทียบกับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีรายได้สูงกว่ารายจ่ายเพียง หนึ่งร้อยห้า ล้านบาท ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงมีรายได้สูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสามสิบ จากผลประกอบการที่เพิ่มสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานั้น จึงทำให้สามารถคืนเงินยืมให้กับสกสค จำนวน ห้าสิบห้า ล้านบาท ซึ่งสร้างความมั่นใจในด้านการบริหารจัดการทางการเงินอย่างโปร่งใส โดยเงินที่ได้รับคืนนี้ สกสค จะนำไปใช้ประโยชน์ในการจัดสวัสดิการเพื่อครู บุคลากรทางการศึกษาและสมาชิก สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์การค้าของสกสค ได้เตรียมปรับโฉมใหม่ ทั้งร้านค้าและสื่อการเรียนการสอน โดยมุ่งเน้นสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับโรงเรียนทั่วประเทศ จำนวนกว่า สองหมื่นเก้าพัน แห่ง ในการลดภาระให้กับครูและนักเรียน ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเรียนดีมีความสุข ให้มีการปรับโฉมใหม่ร้านศึกษาภัณฑ์พาณิชย์ทุกสาขา เพิ่มความสะดวกต่อผู้มารับบริการ และจัดสรรสื่อการเรียนการสอน หนังสือ เครื่องเขียน และอุปกรณ์การเรียนที่เพิ่มมากขึ้น มีคุณภาพ และฟังก์ชันการใช้งานที่ทันสมัย สะดวกต่อการใช้งาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้และการสอนในทุกระดับการศึกษา สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษาที่สนใจสินค้าสื่อการเรียนการสอนนะคะ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ในราคาพิเศษ แจกฟรีสื่อการเรียนรู้เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันศึกษาภัณฑ์หรือ เอส เอส พี Mall มีสินค้าให้เลือกกว่า หนึ่งพัน รายการ พร้อมมอบส่วนลดสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งสินค้าถึงหน้าบ้าน สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ศึกษาพันธ์มอ ดอท คอม ค่ะ
สำสำหรับการดำเนินงานขององค์การค้า สกสคนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย ทาง สำนักงาน ก็ได้รายงานต่อคณะกรรมการบริหารองค์การค้าว่า ในรอบ สิบสอง เดือนที่ผ่านมาเรามียอดขายรวมกันนะครับ ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้าน เมื่อ ดูจากรายจ่าย รายจ่ายมีประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับ ก็ดูแล้วมีรายได้มากกว่ารายจ่ายเนี่ยประมาณ สองร้อยสี่สิบ ล้าน ซึ่งเพิ่มจากปีที่แล้ว ปีที่แล้วปีหกหกเราได้อยู่ร้อยกว่าล้านนะครับ ก็ ทำให้ คิดว่าเราจะมีเงินส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะไปคืนจากเงินที่เคยเอามาจากสกสคในคราวที่เวลาจัดพิมพ์หนังสือ หรือซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนเราไม่พอก็เอาเงินของสกสคมาช่วยในกิจการของเราเองก็คือองค์การค้า ก็ได้นำเงินมาคืน ห้าสิบห้า ล้าน เนื่องจากว่ารายได้สูงขึ้นเมื่อนำเงินมาคืนแล้วเราก็กำไรอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านนะครับ ก็เมื่อเทียบรายได้จากปีหกเจ็ดกับหกเราก็โตมา สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือโตมาเพิ่ม หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนที่เพิ่มเนี่ยเนื่องจากเรื่องหนึ่งก็คือเราบริหารสินค้าดี บริหารสต็อก นะครับ แล้วก็หมุนเวียน รอบหมุนเวียนได้ดีขึ้น เรามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงร้านภายใน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพิ่มหมวด ไม่ว่าจะเป็นหมวดเครื่องเขียน หมวดกีฬา หรือหมวดเรื่องของเครื่องแบบ ทั้งสามส่วนนี้ก็มาจากการที่คณะกรรมการบริหารองค์การค้าได้ให้ความสำคัญในการที่จะต้องเพิ่ม ทำยังไงให้มีสินค้าให้มีอุปกรณ์การเรียนเนี่ยเพิ่มในศึกษาภัณฑ์ทำให้ ทางประชาชนยังทราบว่ายังมีศึกษาภัณฑ์พาณิชย์อยู่นะ เป็นส่วนหนึ่งขององค์การค้า เป็นส่วนหนึ่งของสกสค ก็เลยปรับรูปลักษณ์ใหม่นะครับ เมื่อมีคนสนใจมาซื้อมากขึ้นแต่เนื่องจากไกล แล้วก็มีเรื่องแพลตฟอร์ม จากร้านค้าศึกษาภัณฑ์ก็เป็นร้านค้าออนไลน์ ณ วันนี้มีก็
นอกจากการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนแล้วค่ะ ยังวางแผนเปิดตัวคาเฟ่บอร์ดเกม ที่ร้านศึกษาภัณฑ์พาณิชย์ลาดพร้าว ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กนักเรียนรูปแบบใหม่ที่น่าสนใจ โดยเป็นการผสมผสานระหว่างบรรยากาศของคาเฟ่และกิจกรรมเสริมทักษะผ่านบอร์ดเกมหลากหลายรูปแบบ มีเป้าหมายเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้มีพื้นที่ในการเรียนรู้ที่สนุกสนาน และฝึกฝนทักษะผ่านการเล่นเกมที่สร้างสรรค์
ในปี สองพันสิบแปด เนี่ยนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นไตรมาสที่สามของงบประมาณ ก็คือช่วงเวลาเดือนหลังสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยนะครับ ในองค์การค้าในในในช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์แล้วก็มีนาเนี่ยเราจะปรับพื้นที่ นะครับ ชั้นที่หนึ่งนะครับ ปรับฟลอร์ นะปรับเป็นฟลอร์สำหรับ พื้นที่เปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้ ให้เด็กเนี่ยได้สามารถมีส่วนร่วมกับผู้ปกครอง หรือเป็น สเปซ ให้โรงเรียนนะครับ ได้เข้ามาใช้ โดยจะจัดเป็นลักษณะของพื้นที่โล่ง แล้วก็มีโต๊ะบอร์ดเกม ให้เด็กสามารถเอาเอาเกมเนี่ยที่ที่เรา วางขายเนี่ยนะครับ ไม่ต้องซื้อ มาทดลองเล่น หรือโรงเรียนเนี่ยอยากจะเอาไปพัฒนาเด็ก มีห้องสำหรับการเรียนรู้ใช่ไหมครับ เป็น สเต็ม ก็เอาไปได้ ก็มามามาเริ่มเล่นตรงนี้ก่อน เด็กจะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ หรือเป็นสาระการเรียนรู้ที่มาเรียนรู้นอกสถานที่ บอร์ดเกมได้รับความสนใจมาก ก็มีนักเรียนหรือมีคุณครูแจ้งว่าถ้าเป็นไปได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยากให้ขยายนะครับ ทาง ผู้บริหารของสกสคองค์การค้าก็เราก็ได้ประชุมร่วมกันว่าเราจะขยายจากโรงเรียนเนี่ยสองโรง สองร้อยกว่าโรงเนี่ยนะครับ อยากให้ได้สักพันโรง อยากให้มีผู้แข่งขันมากขึ้น แล้วก็ปีนี้เราอยากจะเพิ่มเงินรางวัล จากปีแล้วได้เฉพาะถ้วย พระราชทานใช่ไหมครับแล้วก็รางวัลชมเชยนะครับนี้ก็อยากจะแบ่งเป็นประเภทกลุ่ม ด้วย แล้วก็ประเภทเดี่ยวด้วย แล้วก็เพิ่มจำนวนโรงเรียนเราเพิ่มวันเวลาที่ขยายในการแข่งขันให้มากขึ้น แล้วก็เพิ่มจากระดับ มัธยมต้นเป็นมัธยมปลายอีก ถ้าเป็นไปได้ก็จะให้ไปถึงระดับประถมนะครับ